เฮ้ย เฮ้ย คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ทำไม อยากกินเหรอ อยากกิน ก็ก้มลงไปเก็บกินเองแล้วกันนะ
คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย คุณปัดขนมปังผมร่วง แล้วยังไม่ขอโทษผมสักคำเลยเหรอ
ทำไมฉันต้องขอโทษสวะอย่างแกด้วย ทำตัวโลกๆไม่พอ ยังมายืนขวางทางเดินอีก น่าหงุดหงิดชะมัด คนยิ่งรีบๆอยู่
คุณลุงคะ เป็นอะไรมากไหมคะ นี่ค่ะ เอาของหนูไปกินก่อนก็ได้นะคะ หนูยังไม่ได้แกะ
ขอบใจมากนะลูก หนูนี่สวยและยังใจดีอีก ไม่เหมือนผู้หญิงคนนั้นเลย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ นี่หนูมีนัดสัมภาษณ์งานเหรอลูก
ใช่ค่ะ บริษัท109นิรมิตข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ หนูต้องรีบไปสัมภาษณ์อะค่ะ ไว้โอกาสหน้าหนูมาเลี้ยงข้าวคุณลุงนะคะ
ไม่เป็นไร ลุงหากินเองได้ลูก
งั้นคุณลุงเอานี้ไปนะคะ ไปซื้ออะไรอร่อยๆกิน ถือว่าหนูให้ปลอบใจจากผู้หญิงคนนั้นที่แกล้งค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่ได้มีมากหรอก
ขอให้เจริญเจริญนะลูก
ค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
ตำแหน่งเดียวกันเลยนี่
สวัสดีค่ะ
ประสบการณ์น้อยขนาดเนี้ย มันก็ยากหน่อยนะ ฉันว่า เธอคงสู้ฉันไม่ได้หรอก กลับบ้านตอนเนี้ยยังทันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
เดี๋ยวยังไงเพื่อความรวดเร็วนะคะรบกวนเข้าสัมภาษณ์พร้อมกันทั้งสองท่านเลยนะคะ
สองคนเลยเหรอคะ ตายละ มันจะต้องมีคนบางคนถ่ายขี้หน้าน่ะสิ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนเลยครับ นี่คือคุณกันธิดาและก็คุณธีรดาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณกันธิดาเนี่ย ทำงานมา 8 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนบริษัทบ่อยจังเลยครับ
ค่ะ พอดีว่าฉันชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เบื่ออะไรเดิมๆ แล้วก็ คอยเพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆตลอดนะคะ
คุณธีรดา ทำงานมา4 ปีแล้ว แต่ว่า ไม่เคยเปลี่ยนบริษัทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันไม่เคยย้ายเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอถามคำถามคุณสองคนหน่อยนะครับ คนละหนึ่งคำถาม ทำไมคุณสองคนเนี่ย ถึงอยากมาทำงานที่บริษัทเราครับ เดี๋ยวเชิญคุณกันธิดาก่อนเลยครับ
ค่ะ พอดีฉันเห็นว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทต้นๆระดับประเทศ ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากร และก็ตอบแทนสังคม ควบคู่ไปกับการจัดการบริหารธุรกิจ ฉันก็เลยมาสมัครที่นี่ค่ะ
แล้วคุณธีรดาล่ะครับ
อ๋อ คือ ที่ทำงานที่นี่อะค่ะ ใกล้กับที่พักของฉัน ฉันคิดว่าน่าจะสะดวกแล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยมีเวลาเต็มที่กับงานค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางค่ะ
อืม บริษัทของเราเนี่ยต้องการคนที่มีประสบการณ์ แต่ก็คนที่กล้าแสดงออก แล้วก็คนที่พูดตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมขอเลือก ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับนาย
ผู้จัดการคนนั้นนะคะพูดขนาดนั้นแล้วอ่ะ เธอก็น่าจะรู้นะว่าเขาเลือกใคร รีบกลับบ้านไปเถอะ ถ้าไม่อยากขายขี้หน้าน่ะ
ฉันไม่กลับค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่าฉันรับได้ค่ะ
แหมแหมแหม แม่นางเอกแสนดี สภาพอย่างเธอเนี่ยนะ สู้อะไรฉันไม่ได้หรอก ประสบการณ์ก็น้อย กระจอกแล้วยังไม่เจียมอีก
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังผลประกาศดีกว่าค่ะ
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก น้ำหน้าอย่างแก ลองไปสมัครงานแม่บ้านดูสิ อาจจะผ่านฉลุยก็ได้นะ
นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมต้องมาดูถูกฉันขนาดนั้นน่ะ ฉันไม่ทำอะไรให้
ก็ฉันไม่ชอบขี้หน้าแก กล้าดียังไงอะมาสมัครตำแหน่งงานเดียวกันกับฉัน ตำแหน่งเนี้ย มันเหมาะกับคนระดับฉัน ไม่ใช่แก
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะ
ต้องขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ ผมตัดสินใจได้แล้วครับ ผมขอเลือก ผมขอเลือก ผมขอเลือกคุณธีรดาครับ ยินดีด้วยนะครับคุณธีรดา ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงานครับ ส่วนคุณกันธิดา ผมขอพิจารณาใหม่ก่อนนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณเนี่ย ผมจะให้ทางเลขาติดต่อกลับไปนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมล่ะคะ คุณก็เห็นนี่ว่าโปรไฟล์ฉันดีกว่าเด็กนางนี่ทุกอย่าง แล้วทำไมไม่รับฉันเข้าทำงาน
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเลือกคุณนะครับ แต่ว่าทางท่านประธานเนี่ยเขากำชับมาว่า ให้เลือกคนที่ทำงานเก่งและก็เป็นคนดี ไม่ใช่ทำงานเก่งแต่ว่าทำตัวไม่ดีครับ ผมก็เลยต้องเลือกเขาอะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
แล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่านางเด็กเนี่ยมันคนดีแล้วฉันเป็นคนไม่ดี ตั้งแต่ฉันก้าวเข้ามาบริษัทเนี่ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยนะคะ แบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรมนะคะ บริษัทเนี้ย ใช้มาตรฐานอะไรเป็นเกณฑ์รับคนกันแน่
คุณแน่ใจนะครับว่าไม่ได้ทำอะไรใคร
สวัสดีครับท่านประธาน นี่คุณวัชระครับ หรือคุณหนึ่งประธานบริษัทของเราครับ
นี่พวกคุณเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่แค่วันนี้มันเป็นวันหยุดผม ผมก็แค่แต่งตัวชิลๆ เดินตรวจที่ของผมเท่านั้นแหละ
ฮะ คุณเป็นเจ้าของที่แถบนี้เหรอ
ใช่ครับ ถนนที่คุณเดินเมื่อเช้าเนี้ยมันเป็นที่ส่วนบุคคล ที่ของผมทั้งนั้นแหละ
แย่แล้วเรา
ที่ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ บริษัทผมอ่ะ อยากได้คนเก่งๆมาร่วมงานนะ แต่ไม่อยากได้คนสันดานเร็วๆอย่างคุณ ออกไปเถอะครับ ผมไม่อยากให้เสนียดอ่ะมันติดบริษัทผม
แกคิดว่าฉันอยากจะเข้ามาทำงานบริษัทกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอ ฮะ ฝันไปเถอะ ถึงแกจะไม่รับฉัน ก็ยังมีบริษัทอีกตั้งมากมายที่ต้องการที่จะรับฉัน ฉันไม่ง้อหรอก
เชิญไปสมัครได้เลยครับ แล้วผมก็ขออวยพรให้บริษัทนั้นน่ะ มันหูหนวก ตาบอด มองไม่เห็นสันดานเร็วๆของคนอย่างคุณ เชิญครับ
คอยดูเถอะ ฉันจะไม่กลับมาเหยียบบริษัทนี้อีก แล้วสักวันฉันจะทำให้บริษัทนี้พังพินาศข้อหาที่ทำให้ฉันอับอาย
ผมขอบคุณคุณนะครับที่เอาขนมปังก้อนนั้นให้ผมอะ
อุ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเล็กน้อยมากเลย แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นประธานบริษัท จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ผมจะโกหกคุณทำไม คุณท็อปเดี๋ยวผมขอกาแฟแก้วนึงนะครับ
ได้เลยครับท่าน
โอ้ อย่างกับละครคุณธรรมเลยอะ
ก็นี่มันละครคุณธรรมเนี่ยครับ
โอ้ย ได้ยินด้วยเหรอคะ
ยังไงผมก็รับคุณเข้าทำงานแล้วก็ขอให้คุณรักษาความดีนี้ไว้ตลอดนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่ติดอะไรแล้วนี่ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานครับทำไมเราไม่เลือกคนเก่งๆแบบคุณกันนิดาล่ะครับทำไมเรา ต้องไปเลือกคุณธีรดาด้วยครับทั้งที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะดีหรือจะเลวเราก็ดูที่ผลงานเนี่ยครับ
ถ้าขืนผมรับคนนิสัยเสียอย่างนั้นเข้าทำงานนะ แล้วถ้าเขาทำให้พนักงานคนอื่นๆอึดอัด จนถึงขั้นต้องลาออกไปเนี่ย ผมก็ไม่อยากได้หรอกครับ ผมอยากให้บริษัทเราทำงานกันด้วยความสบายใจมากกว่า ส่วนเรื่องฝีมืออะ คนเรายังไงมันก็พัฒนากันได้นะคุณท็อปจริงไหม
ใช่ครับท่านประธาน